พี่แหละครับหลังจากฝนตกเมื่อคืนว่านนี่ครับ น้ำท่วมเต็มเลย นี่ครับน้ำท่วมเต็มเลย นี่ครับ น้ำล้นแปลงเลยครับเห็นไหมนี่ ครับสวัสดีครับผมพอกันแล้วครับก้อนคำอีสานบ้านแม่ครับวันนี้ครับ มื้อนี้วันที่11ผมกสินำมาเบิ่งKUBOTA L5018 2คันครับมื้อนี้มาปั้นดินตีดินครับด้วยโรตารี่ครับมื้อนี้ครับ เดี๋ยวไปติดตามชมเลยครับ พี่แหละครับหลังจากฝนตกเมื่อคืนว่านนี่ครับ น้ำท่วมเต็มเลย นี่ครับน้ำท่วมเต็มเลย นี่ครับ น้ำล้นแปลงเลยครับเห็นไหมนี่ นี่ครับ ลูกศิษย์ไอ้การเกษตรครับ ครับนี่แหละครับลูกศิษย์ไอ้สองคนครับ กำลังปั้นดินตีดินเนี่ย ด้วยโรตารี่ครับของKUBOTA L5018ครับสองคันเลยครับวันนี้ครับ ปั้นดินตีดินไว้หน้าปีนี่นะครับ พอหลังจากฝนตกมาเมื่อคืนว่านนี่ครับ นี่นะครับกำลังไถอยู่นี่ครับ ผู้มันเกี่ยวเข่าหน้าปังกับเหมือนแล้วครับผู้ที่ท่านไปเกี่ยวนี่ก็ย่างหลายอยู่ครับพี่ครับ กำลังสีเหลืองครับ เพิ่นผู้ใดเกี่ยวแล้วเพิ่นก็มาปั้นไว้ครับหน้าปี นี่แหละครับ สองขั้นครับอีกขั้นหนึ่งไปใส่ผู้ครับ ขันมีอีกสามก็ จะได้เห็นสามขั้นครับ มาครับประชมกันต่อครับ ตอนนี้กำลังปั้นดินตีดินเนี่ย ให้ หน้าเจ้าของคนขับรถ เกี่ยวเข่านะครับไอการเกษตรครับ เนี่ยครับน้ำเต็มแปลงหน้าเลยครับ มีการมายิ้มเลยคนขับ <laughs> คนขับ ผมจำซื้อคนไม่ว่าได้ครับ จำได้แต่ผู้แรกผมบอมหมูกระป๋องบอมน้อยหมูกระป๋องครับคนแรกคนที่สองนี่จำซื้อแก้ไม่ได้ครับ ไปครับไปชมเรื่อยๆเด้อครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ก้อนคำอีสานบ้านแมดด้วยครับ หลังจากเบิ้งรถปั้นดินตีดินรุ่นใหญ่สิทธิ์พ่อเสือ มาแล้วครับบัดนี้ก็ ผมก็สิพามาเบิ้งรุ่นน้อยคูโบต้าครับ ใส่โรตารี่ติดรถครับคูโบต้า อันนี้นะครับมาปั้นดินตีดินอยู่นี่ครับ ข้ากลับมาเบิ้งมาประกอบกันครับพิจารณาครับ กับรถสิทธิ์พ่อเสือรถพวกไงเขาละครับตีนตะขาบละครับ เขาก็ นำมาประกอบการตัดสินใจการซื้อการจ้าง ครับอันไหนเพิ่นปั้น ได้ดีหรือว่าจังใดมีอุปสรรคบ่ครับ อันนี้เพิ่นมีอุปสรรคได้ครับนี่ เพราะน้ำมันไหลอยู่ครับน้ำมันไหลอยู่ ที่เพิ่นปั้นอยู่นี่น้ำมันไหลอยู่ครับ เพราะคันน้ำไหลเฟื่องมันอาจสิฟูครับมันอาจสิบ่อยู่ใต้ดินครับเฟื่องมันอาจสิฟู ก็อาจสิไปซ่าแน่ยากลำบากแน่ครับ การปั้นเพราะว่ามันเป็นน้ำครับ น้ำไหลเอาง่ายๆครับ บ้านนี้มาเบิ่งคันแรกครับ คันนี้บอมน้อยหมูกระป๋องครับเนี่ยครับ ครับKUBOTA L5018ครับ ไอการเกษตรบ้านแมดนี่นะครับ นี่แหละครับปั้นน้ำมันจะเป็นจังซี่แหละครับมันสิลอยลอยจังซี่แหละครับน้ำมันไหลครับ โรตารี่มันลอยครับมันโดนน้ำมันก็ลอยครับ อาจจะปั้นบ่ได้เลิกปานไหนครับงามันก็บ่ลงใต้ดินครับน้ำมันไหลครับ ครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ก้อนคำอีสานบ้านแมดเด้อครับผม ก้อนคำหำน้อยคนเก่าผู้เดิมคนจนล่ะครับ มื้อนี้รถเกี่ยวข้าวพากันหนีไปทางอื่นหมดครับมื้อนี้ครับ พูนครับไปทางคลองน้ำใหญ่ครับ ไปทางบ้านไผ่ล้อมมันก็มีครับ ผมก็สิบ่นำไปแล้วเด้อครับ หาออมแมมอยู่น้ำแถว เบื้องหน้าท่ามบ้านแมดนี่ก็พอแล้วครับบ่ไหวแล้ว พูนอีกเพิ่นหนึ่งอะครับเพิ่นนั่นจำซื้อว่าหมอว่าได้ครับ เสือแดงๆนะครับ มาหูเพิ่นว่าซื้อหยัง ครับตอนนี้กับเบิ้งบ่ทันใดเด้อพี่น้องครับเพราะว่ามันมีอุปสรรคอยู่ครับคือน้ำนี่แหละครับน้ำท่วม เฮากับเบิ้งบ่ได้ว่ามันปั้นอันดินได้จังไดเฮากับบ่ฮู้ครับเพราะว่ามันอยู่ใต้น้ำ เพราะว่ามันต้องเบิ้งตอนบ่มีน้ำครับพอซุ่มๆแน่นี่ ดีครับเบิ้งเป็นตะนายเฟื่องเฟื่องนี่ลงไปอยู่ใต้ดินมันล่ะครับ ปั้นข้าวเดียวครับกับว่าปั้นโดนซ้ำ อันนี้ปั้นไปเร็วบ่ได้ครับโรตารี่มันลอยครับ ครับนี่แหละครับผมก็ทำคลิปให้พี่น้องเบิ้งครับพิจารณาเบิ้งครับ แต่ละรุ่นแต่ละขั้นของคูโบต้าของรถเกี่ยวข้าวรถปั้นดินตีดินของ บริษัทใดก็คือกันล่ะครับ ให้พี่น้องพิจารณาเบิ้งครับ แต่ละขั้นแต่ละรุ่นครับ คือว่าผมสิบ่โม้เกินไปครับพี่น้องครับ สิบ่เว้าหลายบ่โม้เกินไปครับเอาแค่ว่า เพิ่นปั้นดินตีดินให้เฮาได้แล้ว เสร็จสมบูรณ์เฮาสามารถเฮ็ดนาปีนาปังได้ก็โอเคแล้วครับ มันก็บ่มีปัญหาแล้วครับ พี่น้องก็ตัดสินใจได้เลยครับ ระหว่างคูโบต้าปั้นดินโดยโรตารี่กับรถ ปั้นดินตีนตะขาบมันนะ นี่แหละครับปั้นรอบเดียวตีนตะขาบหรือสิปั้นสองรอบ หรือสิมาเลือกไอ้คูโบต้าโรตารี่สองขั้นสามขั้นปั้น ก็แล้วแต่ผู้มักครับ ผู้มักเพิ่นเคยใช้บริการเพิ่นมักเพิ่นกับไปจ้างเพิ่นก็แล้วแต่เพิ่นสิพิจารณาครับก็มาพิจารณาเอาครับแต่ละขั้นแต่ละรุ่น รถเกี่ยวข้าวคือกันล่ะครับ รถ